ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ IRPC บริษัท IRPC จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับหุ้น IRPC ก็บวกขึ้นมา 8%นะครับ ปิดไปที่ 1 บาทถ้วน ซึ่งตรงกับที่ปู่เซ็ตก็มีการ rebound ขึ้นมาได้ดีนะครับ วันนี้บวกไป 10 กว่าจุดเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุหลักเลยนะครับ ที่วันนี้ทำให้กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยโดยเฉพาะตัว IRPC และ PTTGC ขึ้นได้ดีในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่โรงปิโตรเคมีที่เกาหลีใต้เขาประกาศลดกำลังการผลิตลงนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับหุ้น commodity การที่ supply ลดลงย่อมเป็นผลดีกับเจ้าที่ยังเหลืออยู่นะครับทำให้เมื่อ supply ลดลงและ demand อาจจะคงที่อยู่หรือว่าไม่ได้ลดลงตามนะครับทำให้ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต เหมือนกับวันนี้ที่เราเห็นหุ้นกลุ่มนี้วิ่งขึ้นได้ดีนะครับ นอกจาก IRPC ก็มี PTTGC ที่บอกนะครับ แล้วก็จะมีตัว IVL รวมถึง SCC ด้วยเช่นกันนะครับ ที่เขามีบอลลูคือ SCGC แม้ว่าผลประกอบการก่อนหน้านี้ของ IRPC ที่ประกาศออกมาในไตรมาส 2 นี้นะครับจะขาดทุนเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ปีก่อนด้วย รวมทั้งปีนี้ก็ขาดทุนพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยการที่เป็นหุ้น commodity นะครับ การที่น่าซื้อลงทุนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เขาขาดทุนแบบนี้แหละครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นการขาดทุนจากตัวสต็อกของตัว ทั้งน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีที่เขามีอยู่มูลค่าตามตลาดราคา spot มันลดลงนะครับ แต่ว่าจำนวน volume เนี่ยยังมีอยู่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการขาดทุนทางด้านบัญชีนั่นแหละครับตัวในตอนนี้ต้องบอกว่า PE ของ IRPC เนี่ยดูไม่ได้นะครับ แล้วก็หุ้น commodity เราไม่ดูกันที่ PE อยู่แล้วนะครับ ไปดูกันที่ตัว Price to Book Value หรือ PBV จะเห็นว่าตอนนี้เพียงแค่ 0.3 เท่าเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าอยู่ในโซนที่ถูกมากๆเลย ต่ำกว่า 0.5 เนี่ย ถือว่าถูกแล้วนะครับสำหรับหุ้น commodity มาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า time frame month เนี่ยรอบล่าสุดที่เขาลงมานะครับ high ของเขาอยู่บริเวณ 8 บาทเลย ซึ่งตรงนี้ก็หลายๆ คนน่าจะทันนะครับที่ IRPC 8 บาท หลังจากนั้นก็เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ตามกับเทรนด์ของตัวราคา spot ทั้งน้ำมัน แล้วก็ปิโตรเคมีลงมาด้วยนะครับทำให้รอบล่าสุด low ของเขาอยู่ที่ 70 สตางค์เลยนะครับ ก็ถือว่าหลุด 1 บาทไปไกล วันนี้เนี่ยกลับมาที่ 1 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ sentiment ต่างๆ อาจจะดีขึ้น ถ้าซูมดูที่ time frame day เราจะเห็นว่าเขากลับตัวเป็นขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็break trend line ขากดเป็นการ confirm อาจจะไม่มี bullish divergence ในตัว RSI ให้เห็นชัดๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยการที่ break trend line ขากดขึ้นมาได้ แล้วสามารถฟอร์มตัวเห็น trend line ขาขึ้นได้ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเขากลับตัวอย่างจริงจังแล้วนะครับ จาก low ที่เป็น 70 สตางค์ เพราะฉะนั้นตรงนี้แนวรับก็ต้องรอไปที่ trend line ขาขึ้นที่เราตีได้ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 90 สตางค์ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็จะเป็น high ที่เห็นอยู่บริเวณ 1 บาท 10 สตางค์สำหรับตัว IRPC